น้องๆ อยากรู้กันไหมคะว่าเรียนพยาบาลที่มอเวสเทิร์นต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่พาไปถามอาจารย์บัวกันค่ะ ไปกันเลย คณะพยาบาลที่นี่เปิดกี่วิทยาเขตคะ
ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ เราเปิดสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะก็เข้าสู่ปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ โดยเราเปิดสอนทั้งหมด สาม วิทยาเขตดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ วิทยาเขตวัชรพล สอง วิทยาเขตบุรีรัมย์ และ สาม วิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะ
และถ้าน้องๆ คนไหนที่อยากเรียนคณะพยาบาลต้องใช้เกณฑ์การรับสมัครอะไรบ้างคะ
ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ เราจะมีการรับสมัครกัน สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือจะเป็นรอบรับตรงของทางมหาวิทยาลัยค่ะ และรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นรอบ Admission ค่ะ ผ่านระบบ ที แคส นะคะ โดยน้องๆที่สมัครในรอบรับตรงของทางมหาวิทยาลัยนะคะ จะใช้แค่การยื่นเกรดเฉลี่ยแล้วก็สอบสัมภาษณ์ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ถ้าน้องๆสนใจในส่วนของรอบรับตรงนะคะ ก็จะใช้เกรดเฉลี่ย สองจุดสองศูนย์ ขึ้นไปค่ะ รับน้องม หก ทุกแผนการเรียนนะคะ ไม่ใช้คะแนน A Level นะคะ ที แกต ที แพท นะคะ แล้วน้องๆนะคะ ก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ตามขั้นตอนของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
เรียนทั้งหมดกี่ปีแล้วก็ค่าเทอมเท่าไหร่คะ
ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ จะเป็นหลักสูตร สี่ ปีค่ะ แล้วก็เรียนทั้งหมด สิบสอง เทอมนะคะ ในส่วนของค่าเทอมนะคะ ค่าเทอมเนี่ยจะอยู่ที่เทอมละ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กรณีที่น้องๆนะคะ มีความประสงค์จะกู้ยืมเรียนกองทุนของรัฐบาลนะคะ สามารถใช้สิทธิ์กู้ได้เทอมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ฉะนั้นน้องๆก็จะเหลือชำระค่าเทอมส่วนต่างเองเนี่ยอยู่ที่เทอมละ สี่หมื่น บาทค่ะ โดยใน หนึ่ง ปีการศึกษานะคะ น้องๆนะคะ จะเรียนทั้งหมด สาม ภาคเรียนค่ะ แต่ว่าชำระค่าเทอมแค่ สอง ภาคเรียนเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้พี่ๆคณะพยาบาลจบไปทั้งหมดกี่รุ่นแล้วคะ
คณะพยาบาลศาสตร์ของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ ตอนนี้นะคะเราเปิดสอนเป็นรุ่นที่ สิบหก แล้วค่ะ โดยแต่ละวิทยาเขตนะคะ ก็จะแบ่งตามนี้ค่ะ วิทยาเขตกาญจนบุรีนะคะ เป็นรุ่นที่ สิบหก นะคะ วิทยาเขตวัชรพล เป็นรุ่นที่ สิบสี่ และก็วิทยาเขตบุรีรัมย์นะคะ จะเป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด ค่ะ โดยอัตราการจบไปของนิสิตพยาบาลนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย คนค่ะ แล้วก็อัตราการทำงานหลังเรียนจบเนี่ยคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามที่มีน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมาก ว่าโรงพยาบาลที่รองรับหลังเรียนจบมีที่ไหนบ้างคะ
โดยทางมหาวิทยาลัยนะคะ มีโรงพยาบาลรองรับให้หลังเรียนจบค่ะ ได้แก่โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลรอยัลบางกอก โรงพยาบาลพญาไท และโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ทั้งหมดค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจเรียนในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ น้องๆจะต้องไม่มีโรคประจำตัวตามนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เป็นภาวะไตวายเรื้อรังค่ะ สอง โรคติดต่อร้ายแรงนะคะ สาม โรคเบาหวาน สี่ โรคหัวใจ ห้า โรคผิวหนัง และจะต้องไม่เป็นตาบอดสีด้วยนะคะ
ถ้าน้องๆ คนไหนอยากได้ข้อมูลดีๆ จากพี่แล้วก็อาจารย์บัวอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ของมหาวิทยาลัยไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย